ลงในที่เดือดเลยอะ ลงตรงของเติมมาพี่นัท
ตายหนึ่งตายหนึ่ง เดียวเดียว
เอฟ ดี เอฟ ดีเอฟ
ตาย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 เก็บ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 ไหวอยู่ สามตัวบาท ตายหนึ่ง
แบบเด้อ
ก็เข้าทางดิ เข้าทางโจแตกหนึ่ง ตายตายตาย เอ วี ดี แตก เอ วี ดี แตก ตายตาย
แตกขอแม็กยาเลยเด้อ ใช่เลย
มึงปล่อยให้มันขึ้นได้ไง
เฮ้ยพี่นัทระวังเด้อ
โอ้ โอ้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  ตายตายตาย
ตาย เฮ้ยผมเล่นอาร์คเดอร์โอ้โหโคตรแรงอ่ะโคตรชอบอ่ะ
จัดไปน้องชาย
แล้วพอลงมาละ
ตายตายหนึ่งตายหนึ่งเอ้ยเซิร์ฟแตก อย่าดีกว่าโอ๊ค พี่เตือนโอ๊คแล้วนะพี่เตือนโอ๊คแล้วอุ๊ยมาดิ
แตกหนึ่งโอ้ย
เอ็ม หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง แตก
สวย
คุกกี้โคกี้คิคุลูแตกหนึ่ง
เติมเติมเติม
มืด
แตกหนึ่ง
สวย
เพชรเพชรเปิดประตูให้พี่ตายตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่งระเบิดระเบิด อย่าหมดแล้ววะ
บายบายเด้อ
อย่าหมดแต่กระสุนกูไม่หมดเว้ยเหี้ยได้เฉย
ดีนะ
เซิร์ฟพังไม่ใช่ปัญหาแตกหนึ่งจะลอยดาบกูเวนเฮ้ย แตกหนึ่ง แตกหนึ่งเพชร
เฮ้ยสวยพี่
เพชรช่วยพี่เพชร เข้าหลังอ่ะ
ได้ได้ได้ทีทีที
แตกหนึ่งเพชรแตกหนึ่ง
ทีทีนะ